นั่นก็คือ การทำงานร่วมกันเป็นทีม เราจะเห็นได้ว่านะ จากสถานการณ์ที่เราได้รับภารกิจ มอบหมาย นะครับ เรามีภารกิจหรือมีพันธกิจมีเป้าหมายเป็นตัวเดียวกันนั่นก็คือ ทำงานภายใต้เวลาที่จำกัด และ จะต้องทำให้ เวลามันนานที่สุด ภายใต้ทรัพยากร ที่มีอยู่อย่างจำกัด นะมีหลอดที่มันยืดหยุ่น และก็มีแค่ตะเกียบซึ่งเป็นวัสดุที่มันสามารถ เขาเรียกอะไรมันมันไม่ได้แข็งแรงอะไร และก็มีสกอตเทป ทำไมต้องใช้แค่นี้กำลังจะบอกทุกคนทุกท่านว่า เวลาที่เราทำงานปฏิบัติหน้าที่ แน่นอนครับ เราอาจจะต้องเผชิญกับทรัพยากรซึ่งมันอาจจะมีอยู่อย่างจำกัด บางอย่างเราอาจจะไม่ถนัด หรือบางอย่างอาจจะไม่สามารถ ทำให้เราทำภารกิจนั้นได้แต่หน้าที่เราคือการรู้จักประยุกต์ใช้ ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ในฐานะคนทำงานและในฐานะ บุคคลที่จะให้บริการด้านสุขภาพ เราจะเห็นว่าในแต่ละกลุ่ม จะมีสมาชิกที่มาจากหลากหลายความถนัด หลากหลาย เขาเรียกอะไรหลากหลาย ส่วนงานที่ตัวเองถนัดอยู่ มาอยู่รวมกัน นี่จึงเปรียบเสมือนการทำงานเป็นทีมอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าการทำงานเป็นกลุ่มกับการทำงานเป็นทีมมันต่างกัน นะการทำงานเป็นกลุ่มก็คือกลุ่มเทคนิค ทันตแพทย์สมมติอย่างนี้นะ กลุ่มงานวิชาชีพพยาบาล กลุ่มงานเภสัชกร กลุ่มงานเทคนิครังสี หรือกลุ่มงานใดๆก็แล้วแต่อย่างนี้เรียกเป็นกลุ่มงาน แต่พอการทำงานเป็นทีมมันคือเอาทุกกลุ่มงาน นะครับ มาทำงานร่วมกัน เพื่อพันธกิจองค์กร ทุกคนจำได้ใช่ไหมว่าตอนเขียนพันธกิจองค์กรของเราเราเขียนว่ายังไงจำได้ไหม พันธกิจองค์กรของเราขออนุญาตถาม ที่ให้ไปท่องไป พันธกิจองค์กรของเรา ฮัลโหล ทำไมต้องถามถูกคนด้วยใช่ไหม พันธกิจองค์กรที่เราเขียนไว้จำได้ไหม พันธกิจองค์กรที่เขียนไว้เมื่อตอนเช้า อะไรนะ สรรเสริม learning doing ผมยังจำได้เลยแล้วก็อะไรนะ เติบโต เออสรรเสริม learning doing และเติบโตนะครับนั่นคือพันธกิจ ทุกคนรู้ไหมว่าทำไมต้องให้มาเขียนพันธกิจอันนี้เป็นสิ่งแรก ที่พวกเราจะต้องเข้าไปรู้ว่า หน่วยงานที่เราทำงานอยู่ มีพันธกิจว่ายังไง ทุกคนต้องไปจำนะ อันนี้คือโจทย์สำคัญนะ และทุกคนจะต้องตอบให้ได้ว่าพันธกิจหน่วยงานเราทำอะไร เขียนไว้ผู้บริหารเขียนไว้นโยบายนอกจากพันธกิจแล้วเนี่ย มีนโยบายเพื่ออะไร ที่ให้พวกเราคิดกันออกมา ต่อมาเรื่อง vision หรือวิสัยทัศน์องค์กรนะครับวิสัยทัศน์องค์กรเราก็ต้องไปอ่าน ไปดู ว่าวิสัยทัศน์องค์กรเราคืออะไร และ สิ่งที่มันจะนำพาพวกเราไปสู่การทำงานเป็นทีม และไปสู่เป้าหมายได้อีกเรื่องหนึ่งก็คือ นโยบาย นะครับนโยบายองค์กรเรานโยบายหน่วยงานที่เรารับผิดชอบ ตามที่ให้ทุกคนได้เขียน ก็เลยอยากจะบอกว่าตรงนี้มันคือความสำคัญของการทำงานเป็นทีม นะ เพราะเราจะได้เข้าใจพันธกิจ เข้าใจ vision เข้าใจนโยบายและก็เข้าใจในเรื่องของการทำงานร่วมกันโดยมีสัญลักษณ์คืออะไร กระทรวงสาธารณสุข ที่ให้พวกเราไปออกแบบสัญลักษณ์ จึงเปรียบเสมือนตาโลโก้ของพวกเราที่เป็นความหวังของประชาชน เป็นความหวังของผู้คน และเป็นความหวังของคนที่กำลังเผชิญกับความทุกข์ อันนี้คือโจทย์ที่ทุกคนจะต้องไปจำให้แม่น และ อย่าเพียงแค่ท่องอย่างเดียว สี่ตัวนี้ จะต้องเป็นสิ่งที่ประดับไว้ในใจของพวกเราและเราจะได้เดินตามนั้นเวลาที่เราทำงาน ให้นึกถึง วิชั่นองค์กรให้นึกถึงพันธกิจนะครับให้นึกถึง นโยบายในการทำงาน เพื่อจะได้ทำงานได้อย่างมีกรอบในการเดินทางส่วนเรื่องของกฎหมาย เรื่องของระเบียบอันนี้เราจะต้องศึกษาเรียนรู้กันอยู่แล้วนะครับอันนี้คือให้ทุกคนจะต้องไปดูที่ให้พวกเราได้เขียนเมื่อเช้าเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ทีนี้กลับมาที่งานตรงนี้ก่อนที่จะดูคลิปวิดีโอ สรุปตัวนี้ก็คือเวลาที่เราทำงาน นะครับ ลูกปิงปองจะต้องไปสู่เป้าหมายคือเรื่องของเวลา เรามีหลายกลุ่มงานที่มาอยู่ร่วมกัน อย่างที่บอกว่าการทำงานเป็นกลุ่มมันแค่กลุ่มงานเดียวเช่นกลุ่มงานวิชาชีพ ทำงานการพยาบาลพยาบาลวิชาชีพนี่คือกลุ่มงาน พยาบาลวิชาชีพ กลุ่มงานเทคนิคทันตกรรมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มงาน กลุ่มงานอะไรอีกอ่ะสมมติเภสัชกรก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มงาน กลุ่มงาน ฝ่ายการคุณหมออ่ะกลุ่มงานคุณหมอผู้ให้การรักษาพยานก็เป็นอีกกลุ่มงานหนึ่งหรือจะมีกลุ่มงานใดๆที่เกิดขึ้น นั่นคือกลุ่มงาน แต่การทำงานเป็นทีมคือทุกกลุ่มงานจะต้องสามารถทำงานร่วมกันได้ นั่นหมายความว่าอะไร ทุกคนจะต้องสร้างความเป็นมืออาชีพให้กับตัวเอง high performance ให้ได้ ในการสื่อสารประสานงาน เปรียบเสมือนอะไรครับ เอาศักยภาพความสามารถของเราเนี่ย มา challenge หรือมาทำภารกิจของเรา เพื่อช่วยทีมให้สำเร็จ เอาศักยภาพความเป็นพยาบาลวิชาชีพเอาศักยภาพความเป็นคุณหมอเอาศักยภาพความเป็น เทคนิคทันตแพทย์หรือเทคนิคฝ่ายเทคนิคการแพทย์ไหนๆก็แล้วแต่ เอาความสามารถของเราเนี่ยมาช่วยองค์กร นี่เปรียบเสมือนโรงพยาบาลที่เราทำงาน เราจึงจะต้องออกมา challenge ดังนั้นทุกคนจะต้อง ไปสู่ความเป็นมืออาชีพของตัวเองให้ได้ High Performance เราจะต้องพัฒนาการทำงานอยู่อย่างต่อเนื่อง ภายใต้ การควบคุมอารมณ์เดี๋ยวเราจะคุยกันในวันพรุ่งนี้ ควบคุมเรื่องสติตอนที่เราออกมา challenge ทำให้ทันภายในเวลาที่จำกัดและเวลาที่กำหนดเพราะ ทุกงานจะต้องถูกกำหนดด้วยเงื่อนไขของเวลาอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับนี่คือการทำงานเป็นทีมที่เราได้ทำร่วมกันเพื่อให้ได้เกิดประโยชน์ร่วมกันเอาความสามารถมารับใช้องค์กร เราจะเห็นว่าแต่ละคนถนัดต่างกัน ถนัดเดาะลูกปิงปองถนัดสูบลูกโป่ง ถนัดออกมาเรียงตัวเลขนะครับถนัดออกมากดห่วงน้ำหรือ ถนัดออกมา challenge ในการมัดผมจุกด้วยความ สามารถของตัวเองสิบสองจุกภายในเวลาสองนาทีนี่คือสิ่งที่เราจะต้องไปพัฒนาตัวเองเพื่อจะเอาความสามารถนั่นแหละมาทำงานเป็นทีมเพื่อให้องค์กรโรงพยาบาลที่เราไปอยู่ มันสามารถสำเร็จโดยไม่ได้คำนึงถึงเพียงแค่ งานเราหรือการประเมินผลงานเราผ่านแต่มันนึกถึงภาพรวมขององค์กรนั่นคือนโยบายของโรงพยาบาล อันนี้จึงเป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องเรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจในการทำงานร่วมกันนะครับ ภารกิจต่อมาครับด้วยเรื่องของเวลา แน่นอนครับ เวลาที่เราจะต้องทำงานให้การบริการเรื่องสุขภาพ การใส่ใจเรื่องเวลาเป็นสิ่งที่สำคัญมาก การให้ความสำคัญกับเรื่องเวลาภายใต้เวลาที่จำกัดเป็นเรื่องที่สำคัญการได้เข้าไปช่วยเหลือ การได้เข้าไป take care การได้ ให้ความร่วมมือกับบุคคลบุคลากรด้านอื่นๆก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องให้ความสำคัญเรื่องของเวลา เราจึงกำหนดเวลาขึ้นในแต่ละเรื่อง เพราะการให้บริการด้านสุขภาพบางเรื่องมันต้องแข่งกับเวลาใช่ไหมครับและก็ต้องทำงานภายใต้เวลาที่จำกัด ทำงานภายใต้เวลาจำกัดไม่ไม่พอ ทำไมอาจารย์ต้องกดดันเราทุกครั้งเวลาเล่นเกมไม่ว่าจะเป็นการ challenge หรือการปล่อยลูกปิงปอง เพราะหน้าที่ของพวกเราจะถูกกดดันด้วย ญาติของผู้ป่วย เขาจะกดดันเพราะเขามีความหวัง ที่อยากจะให้ญาติเขาหาย ไม่ว่าจะเป็นด่านหน้า ปล่อยให้เขารอนานเขาก็รู้สึกไม่ดีแล้วตั้งแต่ด่านหน้าเข้าไปตรวจวัดความดันเช็คชื่อด่านหน้าเข้าไปต่อรอแถวจนกระทั่งไปถึงจุดเกือบสุดท้ายก็คือการไปจ่ายเงิน พวกเราคือความหวังจะถูกกดดันด้วยสายตาทำไมรอนานทำไมอะไรเพราะอะไร ดังนั้นครับเราก็ต้องอดทนต่อการถูกกดดัน และพยายาม control ตัวเองทำงานให้สำเร็จ แม้ว่ามือมันจะสั่นก็ตามตอนออกมา challenge นะบางคนนี่มือไม้สั่นไปหมดแต่สุดท้ายก็สามารถทำงานได้นะครับนี่คือภารกิจที่เราเรียนรู้ร่วมกันในวันนี้ แต่สุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะแจ้งคะแนนความสำเร็จ บางทีมันก็มีความล้มเหลวซ่อนอยู่หรือความล้มเหลวบางทีก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นในสมาชิกของเรานะครับอันนี้ก็คือ อยากให้พวกเราได้เรียนรู้ร่วมกัน ปรบมือให้กับตัวเองดังๆอีกรอบหนึ่งครับเชิญครับ เดี๋ยวช่วงนี้นะครับเราจะมาชมผลงานผ่านคลิปวิดีโอที่ พวกเราไปทำกันมาด้วยเวลาที่มีอยู่ตรงนี้นะครับอ่า เชิญดูก่อนอาจจะดูยังไม่ครบในวันนี้นะแต่ไม่เป็นไร เรามาดูผลงานครับการเรียนรู้แบบ role play ของแต่ละทีม สามารถหมุนเก้าอี้ได้นะฝั่งนี้ถ้าไม่ถนัดขยับเก้าอี้หันมานี่ได้ หรือจะดูจอไหนแล้วแต่เลยขยับเก้าอี้นั่งเป็น theater ก็ได้หันหน้ามานี่ก็ได้นะฮะ อ่ามาดูของทีมไหนส่งก่อน อาจจะไม่ได้เรียงนะครับไม่ได้เรียงดูว่าทีมไหนส่งก่อนก็จะได้ดูก่อน โอ้ ทีมห้องคลอดนะฮะ
ไอ้หนุ่มไปตามพยาบาลมันมาสิเร็วเร็ว
คุณพยาบาล ช่วยด้วยครับแฟนผมไม่รู้เป็นอะไรเขาปวดท้องมากเลย ปวดท้องมากเลยนี่เขา
เดี๋ยวให้พยาบาล member ไปดูนะคะ
แฟนผมจะแย่อยู่แล้วนะครับ
พยาบาล
คุณทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
เร็ว
แฟนผมเขาแย่แล้วนะครับ
ไปดูลูกฉันหน่อยแล้วลูกฉันปวดท้องจะคลอดค่ะได้ค่ะเดี๋ยวส่งพยาบาล member ไปดูนะคะ
หมอปวด
โอ้แสดงได้สมบทบาทมากเลยนะครับ
เป็นไรไม่รู้ปวดท้องปวดหัว
ทำได้เหมือนมากเลยนะฮะ
เดี๋ยวขอตรวจท้องดูก่อนนะคะคนไข้ แล้วยังมีอาการอะไรไหมคะลูกดิ้นดีไหมคะ
ปวดท้อง ลูกดิ้นดีค่ะ
มีน้ำเดินมูกเลือดออกไหมคะ
เสียงเพิ่มได้ไหมสุดแล้วใช่ไหม
ไม่มีค่ะแต่ปวดหัวมากเลยค่ะหมอ
โอเคงั้นเดี๋ยวหมอให้น้ำเกลือก่อนนะคะ เดี๋ยวจะรีบรายงานหมอให้นะคะคนไข้ใจเย็นๆทำใจดีๆไว้นะคะ
ค่ะ แม่
อันนี้ซ้อมไว้ซ้อมไว้นะ
ค่ะวันทีได้ร้อยแปดสิบร้อยนะคะเพาหนึ่งร้อยค่ะอินเตอร์วอลสองทีโลชั่นห้าสิบสี่สองบวกต่อค่ะสามร้อยห้าสิบร้อยหก
อ้าว ใครไปเตะสายหรือเปล่า ฮะ เปลี่ยนใหม่ใช่ไหม โอเค
แต่ว่าเด็กดิ้นดีอยู่ค่ะไม่มีเลือดไม่มีน้ำเดินค่ะแต่ว่าคนไข้มันมีภาวะเป็นโรคประจำตัวเป็นความดันค่ะแล้วก็ ยาเดิมที่หมอออเดอร์ทิ้งไว้ค่ะให้กิน hydralazine ครึ่งแพ็คแต่ว่าคนไข้ยังมีพีอยู่ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวรายงานหมอแป๊บนึงนะคะ
เสียดายเสียงเบาไปนิด
ค่ะ สวัสดีค่ะ หมอคะ โทรจากห้องคลอดนะคะ รายงานเคสคนไข้อายุ ยี่สิบหก ปีค่ะ เป็นเคส จี หนึ่ง อ่า จี เอ สามสิบแปด week นะคะ มาด้วยเจ็บครรภ์ค่ะอ่า underlying เป็น เอช พี นะคะ ล่าสุดที่คุณหมอสั่งออเดอร์ไว้ให้กินไฮดาหนึ่งคูณหนึ่งอะค่ะอ่าให้ทานไปแล้วอะค่ะ คนไข้ยังมี บี พี สูงอยู่นะคะ ร้อยแปดสิบ ร้อยสิบ ค่ะ ตอนเนี้ยอ่า interval ได้ สอง นาทีนะคะ duration ห้าสิบ นะคะ severity สองบวก fetal heart sound ยังดีอยู่ค่ะหมออยู่ในช่วง หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ คุณหมอเอาอะไรเพิ่มไหมคะ คนไข้บ่น complain ว่าแน่นหน้าอกมากเลยอะค่ะ อ๋อ เอาแลบใช่ไหมคะหมอ โอเคได้ค่ะ เดี๋ยวโทรสั่งแลบด่วนให้นะคะ เอาเป็นแลบอะไรนะคะหมอ อ๋อ ได้ค่ะอ่าขอทวนออเดอร์ออเดอร์นะคะ เป็น แอล เอฟ ที ซี บี ซี บี เอ็น Creatinine Electrolyte Cal Mag Phos ใช่ไหมคะ ค่ะอ่าได้ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะหมอ เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าแลบออกยังไงโทรแจ้งหมออีกทีนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสิวะฮัลโหลสวัสดีครับห้องแลบครับ เอ่อคนไข้มีค่าวิกฤตเอ่อแมกนีเซียมสูงนะครับรบกวนเปิดดูได้เลยครับออกผลให้แล้วครับ ครับไม่ทราบใครรับเรื่องครับ โอเคครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ค่ะหมอคะรายงานเคสอ่าสักครู่นี้นะคะ เป็นเคสเตียงหนึ่งอะค่ะ ที่รายงานไป พอดีมีค่าแลบวิกฤตนะคะ หมอ
โอเคเดี๋ยวเซตซีซ่าเลย
ค่ะค่ะ
อ่าญาติของคนไข้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะฉันเป็นแม่ค่ะฉันเป็นแม่
ผมเป็นแฟนเขาครับ
อ๋อโอเคตอนนี้คุณหมอเขาให้เข้าห้องผ่าตัดด่วนแล้วนะคะตอนนี้เด็กแล้วก็ตัวแม่นะคะปลอดภัยดีทั้งแม่และเด็กเลยค่ะ
เป็นแฟนอ๋อ เป็นแฟนคนไข้นะฮะ
อ๋อ
ญาติไม่ต้องกังวลนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
ขอโทษ
ค่ะ
ขอโทษเมื่อกี้ที่ฉันโวยวาย
ขอโทษด้วยนะครับที่ต้องแบบ
นี่คือ
เออ
ฉันโวยวายฉันขอโทษ
ที่โวยวายไป
อ๋อไม่เป็นอะไรค่ะพยาบาลแล้วก็ทีมหมอทำอย่างเต็มที่แน่นอนค่ะ
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ได้ครับขอบคุณมากนะคร
ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณนะ
ับ
ะ
ฮะจบแล้วใช่ไหม โดนกดดันเห็นไหมเมื่อกี้บอกโดนกดดันจากญาติคนไข้แล้วก็แฟนคนไข้ใช่ไหมเออ เอาจบแล้วใช่ไหมโอเคจบแล้วครับปรบมือให้กับทีมนี้ครับปรบมือ กลุ่มนี้น่าจะเป็นเรื่องของจิตบริการใช่ไหมจิตบริการของข้าราชการยอดเยี่ยมมากนะครับ กลุ่มที่สองครับมาดูกลุ่มที่สองที่ส่งมาแล้วนะครับ โอ้โหกลุ่มนี้เปิดหน้าไม่ธรรมดา
โอ้ยปวดท้องจังเลย ท้องแข็งปวดท้องมากเลย
อ่านี่ก็แสดงได้เหมือนอีกแล้ว
ปวดท้องมาก
ไปเอาอะไรใส่ท้องมาครับ
พี่ทิพย์พี่ทิพย์เป็นอะไร ปวดท้องมากเลย หนูพาไปโรงพยาบาลไปพี่ไป
อ๋อเสียงมีปัญหาใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตแก้เสียงนิดนึง เหรอ เสียดายนะ ถ่ายภาพมาคมเลยนะ หรือจะใช้เสียงนี้ไหม ย้าย iPad มาที่นี่ได้ไม่ iPad คุณจักรย้ายมานี่ เสียงนี้น่าจะดังอยู่ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะ เออพูดถึงเรื่อง พูดถึงเรื่องการพาภรรยาไปโรงพยาบาลนี้อาจารย์เองก็มีโอกาส ได้แต่งงานกับเขาหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ เพิ่งได้แต่งครั้งเดียวนะฮะไม่มีโอกาสมากกว่านั้นแล้วก็ เออ เข้าใจความรู้สึกเลยนะเข้าใจความรู้สึกเลยเพราะว่าลูกสาวเองก็เพิ่ง หนึ่งขวบนะ เดี๋ยวน้องปื้มเดี๋ยวย้ายเสียงนี้ อ่าดึงสายออก น้องปื้มครับเดี๋ยวเอาสายเครื่องอาจารย์ออกเสียบมาเครื่องของอาจารย์จักรี ดึงแล้วนะฮะ โอเค อ่าเปิดเสียงคืนครับ แล้วก็สวิตช์มาที่เดี๋ยว เดี๋ยวผมไปสวิตช์ให้ อ่าคุณจักรโอเคนะ ลองเร่งเสียงสิ น้องปื้มเอาเสียงขึ้นหน่อย เสียงที่คอมอาจารย์หน้าเวทีอะครับ เริ่มใหม่เริ่มใหม่ โอเคเอาขึ้นอีกได้ไหม อ่า ขึ้นอีกได้ไหมน้องปื้ม เสียงเสียงเสียง อ่า พามาโรงพยาบาลนะฮะเอ๊ะคุ้นๆนะโรงพยาบาลนี้ เหมือนมาเมื่อคืนอะ โอ้ทำไมโรงพยาบาลที่นี่หรูขนาดนี้ อืม
ปวดท้องมานานเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย เจ็บมานานแล้วค่ะเจ็บยังไงคะเจ็บมากค่ะมันเป็นเจ็บยังไงเอ่ยไม่รู้ว่ามันเจ็บไงคะเจ็บมากมีเลือดหรือมีน้ำเดินมาหรือเปล่าค่ะ มันเจ็บยังไงล่ะคะคนเรามันเจ็บหลายแบบเจ็บอะค่ะเจ็บคำเตือนนะคะมันเจ็บอะค่ะไม่รู้อะค่ะโอเคค่ะย่าออกไปค่ะเดี๋ยวพยาบาลจะทำการตรวจภายในคนไข้ นอนลงค่ะเชิญ
<laughs> นอนตรงนี้เลยเหรอฮะ โอเค
คุณแม่คะพยาบาลตรวจแล้วนะคะว่าปากมดลูกคุณแม่ยังไม่เปิดนะคะยังไม่สามารถคลอดได้เข้าใจไหมคะ
อืม นางเอกมาเชียว เพื่อนคิดว่าทำไมไม่ให้กูเล่นบทนี้วะเนี่ย โอเค โอ้ อ๋อเมายานะครับ เผลอเผลอไม่ผิดไม่ผิด อืม ดื่มน้ำกระท่อมมาเยอะไปหน่อยนะครับ สิ่งที่ต้องทำคือหน้าที่สิ่งที่ต้องมีคือความอะไรเมื่อกี้ โอ้ปรบมือ โอ้โห ดีมากเลยนะ แต่ว่าด้วยเรื่องของเวลาแล้วก็ เดี๋ยวขออนุญาตแก้เรื่องเสียงก่อน ช่วงนี้ก็ได้เวลาพักพอดี เดี๋ยวอุบไว้ก่อนส่วนที่เหลือพรุ่งนี้เช้าจะได้ดูกัน อยากจะให้เราได้เห็นได้ดูเสียงที่มันแบบชัดๆหน่อยเพราะว่าเราอุตส่าห์ไปทำกันมา เป็นคอนเทนต์ที่น่าสนใจมากนะดูเมื่อกี้สองคอนเทนต์นี่ขนลุกเลยนะครับ ปวดท้องนะฮะ โอเคขอบคุณทุกคนมาก แล้วก็พบกัน อ๋อเดี๋ยวก่อนนะปากกาไว้บอร์ดปากกายัดให้แน่นหน่อยให้มันดังแก๊กเข้าไปหน่อยปากกาไว้บอร์ดเดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้ใช้ต่อนะครับ แล้วก็ นะครับเพื่อเป็นการประเมินพรุ่งนี้สำหรับคนที่จะสามารถส่งประเมินได้ เดี๋ยวจะส่งลิงก์ Padlet เข้าไปในไลน์กลุ่ม ให้เรา เขียนหน่อยว่าวันนี้ได้เรียนรู้อะไรบ้างนะครับเขียนลงมาใน Padlet ว่าวันนี้ได้เรียนรู้อะไรบ้างนะครับไว้บอร์ดรวมๆกันไว้บนเก้าอี้ได้เลยรวมไว้เป็นเก้าอี้เป็นจุดๆได้เลยนะครับแล้วก็ปากกา แล้วก็รบกวนทีมที่ทำงานช่วยเก็บ หลอดเก็บปิงปอง หลอดที่ใช้แล้วเอาไปทิ้งได้ส่วนที่เหลือเอามาส่งด้านหน้านะครับขอบคุณทุกคนครับปากกายัดให้ดังแก๊กหน่อยนะเอามารวมไว้นี่ก็ได้ครับส่งกันมาแทนไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหมึกมันจะแห้งนะครับ เดี๋ยวคะแนนรวมไปในไลน์กลุ่มนะครับไลน์กลุ่มของพวกเราแล้วก็รูปภาพสามารถก๊อปไปได้เลยข้างบนในไลน์กลุ่มนะครับไม่มีลิขสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้น อยากได้รูปภาพตัวเองก็สามารถเลือกเอาเลยในไลน์กลุ่มนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแก้เรื่องเสียงพรุ่งนี้จะได้ดูแบบชัดๆ แล้วก็อุปกรณ์กระเป๋าไมค์ไวเลสนะครับเอามาวางตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวขออนุญาตวางตรงนี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวจะได้เช็ค นะครับไมค์ไวเลสแล้วก็ไฟใส่เป็นชุดเลยอ่ะหน้ากากไว้ รวมได้เลยนะครับ กระเป๋าไมค์อุปกรณ์นะครับฝากท่านหัวหน้าช่วยดูให้นิดนึงโอเคเอามารวมไว้ตรงนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมาก พรุ่งนี้ เดี๋ยวพิธีกรพิธีกรชี้แจงหน่อยก็ได้ว่าพรุ่งนี้เจอกันกี่โมงอะไรยังไงเชิญพิธีกรครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเราใช้เวลาเหมือนเดิมนะครับมาเจอกันที่ห้องนี้ตอนแปดนาฬิกานะครับ วันนี้ขอบคุณมาก